ร้อยตำรวจเอกนะครับพรชัยบำรุงศิลป์นี่ผมคิดว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆนะครับ
แต่พอผมเห็นคลิปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ
นะครับของท่านโกบอยที่ไปลงเนี่ยถึงแม้ว่าในใจครั้งแรกโกรธแหละ
ต้องก่อนอื่นนะไม่มีอะไรกับพูดต้องนอกจากว่าต้องขอโทษก่อนเลยยกมือขอโทษผู้กองก่อน
ครับผม ครับผม
ก็อยากยกเคสนี้ให้เป็น case study นะครับสำหรับผู้ที่มีผู้ติดตามเยอะๆ
ตำรวจคนนี้ ทำให้เขาขาดรายได้ก็เลยดิสเครดิตโดยการที่แอบอ้างชื่อนะครับแล้วก็ภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอที่เคยลงไปแล้วไปตัดต่อ
ครับ
นะครับก่อให้เกิดความเสียหาย
ที่เอ่อ หนังสือไอเจ้าคือ
นึกว่า โรงเรียนเรารุ่นพี่ที่ไหนได้ไม่ใช่
ผมไม่รู้จักใครเลยแล้วก็ ตอนนั้นด้วยความที่เรา
ตอนนี้คุณอยู่ในรายการภัยข้างนอกครับ อ่ะตอนนี้ก็มาถึงที่สภอบุรีรัมย์แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่กับพันตำรวจโทพานุวัฒน์มากมูลนะครับรองผู้กำกับสืบสวนสภอบุรีรัมย์นะครับท่านสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ผู้กรณีของผมครับผม
ครับ
ผู้กองโคง
ครับผม
ก่อนอื่นขออภัยเลยร้อยตำรวจเอกพรชัยบำรุงศิลป์นี่ตัวตนตัวจริงเสียงจริงนะมาแล้วกูเจอตัวเป็นๆแล้วต้องก่อนอื่นนะไม่มีอะไรกับพูดต้องนอกจากว่าต้องขอโทษก่อนเลยยกมือขอโทษผู้กองก่อนเอ่อวันนี้เรานะครับมาขออนุญาตเคลียร์ใจแต่ผมก่อนจะมาเคลียร์ใจเนี่ยขอท้าความเล่าเล็กๆน้อยๆให้ฟัง
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
ว่าที่มาที่ไปของคลิปเนี้ยมันมันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้ส่งผลถึงทุกวันนี้นะครับเริ่มจากน้องเอ็มก่อน
ครับผม
อ่ะน้องเอ็มเล่าเรื่องของน้องเอ็มให้โกบอยฟังเพราะว่าน้องเอ็มเนี่ยเป็น เอฟ ซี แล้วเขาเนี่ยเคยโดนมาเมื่อปีที่แล้วโดนมาแล้วก็เสียเสียเงินกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะมากแล้วเอ็มเนี่ยก็คือหลุดพ้นจากเรื่องนี้แล้วแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นจิตอาสาในเรื่องของการช่วยเหลือคน
ถูกต้องครับ
ให้ความรู้ทีนี้เอ็มเล่าให้ฟังหน่อยครับเรื่องราวมันเป็นยังไง
อ่าเรื่องราวก็คือมันมีโทรมาจากไปรษณีย์ไทย
ครับ
นะครับโทรมาบอกว่าพัสดุผมมีตกค้างนู่นนี่นั่นนะครับแล้วผมก็ได้ทำการพูดจาสนทนาเพราะว่าผมรู้เลยว่าไปรษณีย์ไทยไม่มีทางโทรหาอ่าประชาชนแน่นอน
ครับ
นะครับตามที่ออกตามข่าวเขาออกกันนะครับคราวนี้ผมก็เลยได้พูดคุยเพื่อที่จะดูซิว่ามันจะมาในรูปแบบไหนลักษณะยังไงเพื่อที่จะเอาไปแจ้งเตือนในเพจของผมและกลุ่มทีมงานของผมนะครับพอคุยไปคุยมาเสร็จปั๊บเขาก็ตามกระบวนการของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยก็คือบอกว่ามีบัตรประชาชนมีบัญชีธนาคารนะครับมีนู่นนี่นั่นอ่าแล้วก็บัญชีชาวต่างด้าวให้เราติดต่อไปทางอ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเขาจะส่งเรื่องไปให้นะครับพอเขาส่งเรื่องไปให้เสร็จปั๊บเขาเขาก็ได้แอบอ้างอ่าสปอสปอหนึ่งนะครับตามที่เป็นข่าว
บอกไปเลยศรีราชา
อ่าสปอศรีราชา
เออ
อ่านะครับแล้วเขาคนนี้เขาบอกว่าเขาให้ติดต่อกับร้อยตำรวจเอกอ่าพรชัยบำรุงสิทธิ์นะครับว่าเขาขออนุญาตเพื่อที่จะวิดีโอคอลมาหาผมผมก็เลยว่าโอเคได้พอผม add ไลน์ add อะไรไปเสร็จแล้วปั๊บเขาโทรวิดีโอคอลมาหาผมก็เป็นรูปใบหน้าของร้อยตำรวจเอกบำรุงอ่าพรชัยบำรุงศิลป์จริงๆและได้มีการพูดคุยสนทนาพอมีการพูดคุยสนทนาเสร็จปั๊บเนี่ยผมก็เลยได้ทำการแคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็ได้มาปรึกษากับทีมงาน แล้วก็ส่งเรื่องมาให้ทางเพจครูบอยว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้เราควรทำแบบไหนเพื่อที่จะไปแจ้งเตือนกับประชาชน หรือกับผู้เสียหายรายอื่นๆได้
วันนั้นที่คุณอยู่ที่คุณแคปหน้าจอลองบอกสาเหตุทำไมไม่บันทึกหน้าจอครับ
อ่ามันบันทึกไม่ได้ก็เพราะว่ามันเป็นการโทรไลน์มาจากทางไลน์
ครับ
นะครับโทรศัพท์มันไม่สามารถที่จะบันทึกอ่าวิดีโอได้
แปลว่ารุ่นของคุณไม่สามารถบันทึกวิดีโอได้
ถูกต้องครับไม่ไม่สามารถที่บันทึกได้
ตอนนั้น ตอนนั้นน้องเอ็มยืนยันว่ามีการโต้ตอบจากตำรวจท่านนั้นจริงๆ
อ่า ใช่ครับมีการพูดคุยสนทนา มีการชูไม้ชูมือใส่หัว แล้วก็พูดมาแล้วก็ยื่นหน้ามาตามที่ได้สนสนทนากัน
ก็
แล้วพอผมได้แคปหน้าจอเสร็จปั๊บ
อืม
อ่า
อืม
อ่าเหมือนทางมิจฉาชีพรู้แล้วว่าผมแคปหน้าจอ
อืม
อืม
ได้ทำการตัดสายผมทิ้ง แล้วก็บล็อกผมทุกเส้นทาง
อืม อืม
อืม
ผมเอาเบอร์เพื่อนที่ทำงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ add ไลน์ไปอะไรก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้
คือคุณก็เลยปรึกษากับทีมงานของคุณ
ครับผม
ที่เป็นเอ่อเป็นครูเป็นอะไรใช่ไหมฮะทีมครูหรืออะไร
ใช่ครับจะเป็นคนงานด้วยการเป็นครูแล้วก็เป็นทีมงานแอดมินของเพจพวกผม
ครับ ครับ
นะครับก็ที่หลักๆเลยก็จะเป็นกลุ่มของพวกผมก่อนว่าเฮ้ยเราควรทำแบบไหนก่อนอะไรยังไง
อืม
อ่าทางทีมงานทางแอดมินทางเพจเขาบอกว่างั้นลองปรึกษาดูตามที่อ่าทางสมอศรีราชาเขาแนะนำมาว่าส่งเรื่องไปทางอ่าที่เขาดูแลเรื่องนี้โดยตรง
อืม
ซึ่งผมก็เป็น เอฟ ซี ของทางโกบอยพอดีผมก็เลยส่งเรื่องมาทางโกบอยว่าโกบอยครับไม่มีเรื่องนี้แบบนี้เกิดขึ้น
ครับ อืม
ผมควรทำแบบไหนและคดีของผมหรือว่าแนวทางของผมเนี่ยพอทางเพจของโกบอยพอจะเอาไปแชร์ต่อหรือจะเอาไปฝากเตือนกับผู้เสียหายรายอื่นๆได้หรือไม่ประมาณนี้
อืมก็ทีนี้มาที่ผมครับผมก็เลยพอเราเช็คปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้เสียงเนี่ยคลิปมาได้แล้วแต่ภาพเนี่ยเรายังไม่มั่นใจเราก็เลยมีการโทรไปเช็คกับทางสภ.ศรีราชาซึ่งก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปเนี่ยผมมีการโทรเช็คไปหนึ่งรอบแล้วแล้วก็เป็นคำพูดเดียวกันแล้วก็บอกด้วยกันจากท่านผู้กองอะไรก็ไม่รู้ที่รับเรื่องแล้วท่านบอกว่าอย่าไปเชื่อนะเพราะว่าไอ้นี่เป็นเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันแอบอ้างพอมันมีการเรามั่นใจแล้วว่าโอเคมันมีการแอบอ้างเราก็เลยเปิดคลิปโดยเอาคลิปเนี่ยเปิดหัวคลิปแล้วก็ปิดท้ายคลิปโดยเอาคลิปเสียงเนี่ยประกอบโดยที่ถ้าเจตนาผมอ่ะผมจะสั่งให้ทีมงานให้เบลอหน้าเบลอหน้าตำรวจปลอมอยู่แล้วแต่ด้วยความพลาดของของตัวผมเองก็คือมันเป็นคลิปปก ปกเนี่ยถ้าเกิดใครเห็นเนี่ยก็คือคลิปปกก็จะเป็นหน้าหน้าท่านพรชัยท่านผู้กองโข่งนั้น
ครับผม ครับ
เราก็เลยว่าอ่ะเราก็เด็กลงไปแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราก็คิดในใจว่าลงไปแล้วไม่เป็นไรถ้าเป็นตำรวจจริงเดี๋ยวก็ต้องไปชี้แจงเราก็ต้องเข้าไปเคลียร์แต่ถ้าไม่ใช่เราก็ได้เปิดเปิดโปงก็คิดแค่นี้เจตนาผมจากที่การเปิดเพจแล้วก็ทำทำคลิปช่วยเหลือคนมาตลอดระยะเวลา สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นตัวปลอมเสมอผลปรากฏว่าพอมันเป็นเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เลยโพสต์คลิปแล้วก็เตือนทีนี้พอหลังเช้าวันนั้นก็เกิดมีกำลังนั่งทานข้าวอยู่ผลปรากฏก็มี เอฟ ซี แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ส่งไลน์เข้ามาเด้งตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มหมดเลยพอส่งคลิปให้ดูผมว่าเอาแล้วงานเข้าแล้ว นะเอ้ยตำรวจตัวจริงเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับก็เลยหาเบอร์สภ.นะครับเพื่อจะติดต่อเพราะว่าในคลิปเนี่ยต้องต้องต้องบอกก่อนเลยว่าเราเราเราดูคลิปจบเรารู้สึกว่าเฮ้ยตำรวจท่านนี้น่ารักนะเขาไม่ได้มีการข่มขู่เขาพูดจาด้วยสุภาพแล้วก็พูดในในในทำนองเหมือนอารมณ์อารมณ์น้อยใจนิดหน่อยว่าทำไมไม่เช็คเราให้ดีอะไรประมาณนี้เราก็บอกโอ้โหเรารู้สึกแย่เราก็เลยรู้สึกว่าขอติดต่อเมื่อวานนี้ครับแล้วก็วันนี้เราก็เลยรีบเดินทางมาพอมาเจอหมวดโข่งเพราะว่ายืนยันว่าเป็นตัวตนจริงนะครับแล้วก็ทราบว่าตอนนี้เป็นดาว TikTok ของวงการตำรวจไทยด้วยเพื่อให้ความรู้ให้ความรู้ให้เรื่องของ call center เรื่องราวอะไรแบบเนี้ยประชาชนให้ความรู้นิดนึง
ครับ ก่อนอื่นนะครับที่อยากจะบอกว่าเฮ้ยทำไมมิจฉาชีพเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับทำไมถึงแอบอ้างชื่อตำรวจเนี่ยซึ่งไม่ใช่มีเพียงแค่ผมคนเดียวนะ
ครับ
นะครับยังมีท่านอื่นอีกและส่วนหนึ่งที่อาจจะแอบอ้างชื่อของตัวผมเองเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยลงคลิปเนี่ยนะครับเตือนภัยเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเรื่อยๆนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยอาจจะเกิดความคิดที่ว่าเฮ้ย ตำรวจคนนี้ ทำให้เขาขาดรายได้ก็เลยดิสเครดิตโดยการที่แอบอ้างชื่อ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอที่เคยลงไปแล้วไปตัดต่อ
ครับ
นะครับก่อให้เกิดความเสียหายแต่พอผมเห็นคลิปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ
นะครับของท่านโกบอยที่ไปลงเนี่ยผมก็ถึงแม้ว่าในใจครั้งแรกอาจจะรู้สึกโกรธแหละแต่เพียงแค่ว่าแต่พอดูคลิปไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเจตนาเราดูถึงเจตนาว่าอ๋อเจตนาของพี่โกบอยเนี่ยต้องการที่จะเตือนภัยประชาชนเขาเรียกว่าเจตนาดีแต่เพียงแค่ว่า
ครับ
บกพร่องเรื่องของการอาจจะตรวจสอบข้อมูลหรือเข้าใจข้อมูลที่คลาดเคลื่อน
ครับ
นะครับผมก็เลยได้ลงคลิปชี้แจงพอลงคลิปชี้แจงนะนะเสร็จปั๊บผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ครับ
ผมก็ได้นำเรียนปรึกษาผู้บังคับบัญชานะครับทั้งท่านรองเองแล้วก็ท่านผู้กำกับนะครับว่าเรื่องนี้อาจจะทำอย่างไรนะครับแล้วก็พอดีพี่โกบอยติดต่อมานะครับพอติดต่อมาทางผู้บังคับบัญชาก็เดี๋ยวให้ท่านนะครับท่านรองนะครับบอกเลยก่อนพอปรึกษาแล้วท่านรองคิดยังไงทำไมถึงมาปรับความเข้าใจกันครับเชิญท่านรองครับ
ครับ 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 ท่านรองครับ
ครับก็จากที่ปรากฏในคลิปผมก็ได้เข้าไปดูนะครับวันนี้ก็ได้รับฟังเรื่องราวคู่กรณีทั้งสองฝ่ายผมก็ดีใจนะครับที่ทั้งสองฝ่ายได้ปรับความเข้าใจกันก็อยากยกเคสนี้ให้เป็น case study นะครับสำหรับผู้ที่มีผู้ติดตามเยอะๆหรือประชาชนทั่วไปนะครับว่าถ้ามีลักษณะนี้ก็เรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงจัดการยังไงกับข้อมูลที่ได้มาบางทีการรีบเผยแพร่หรือการไม่ตรวจสอบให้ดีอาจเกิดผลเสีย
ถ้าสมมติว่าถ้าเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นถ้าไม่ใช่เป็นตัวผมเองหรือว่าเจอกับตาสีตาสานะครับผมอยากจะสอบถามกับทางพี่ๆตำรวจหน่อยครับว่า
ครับผม
เราจะตรวจสอบได้แบบไหนว่าเป็นตำรวจจริงหรือเป็นตำรวจปลอมและพอมีแนวทางไหนบ้างที่จะให้ประชาชนอย่างพวกผมเนี่ยเข้าไปดูว่าเป็นอย่างที่เขาแอบอ้างจริงไหม หรือว่าเป็นแบบที่เป็นตำรวจจริง ๆ หรือเปล่า
โดยเรื่องนี้โดยปกติแล้วนะครับในการตรวจสอบว่าบุคคลที่คือสมมติว่ามิจฉาชีพเนี่ยโดยปกติและปกติมิจฉาชีพเนี่ยเวลาแอบอ้างชื่อตำรวจเนี่ยมันก็จะมีการพลิกแพลงอ้างชื่อตำรวจคนนี้อาจจะให้เบอร์โทรสภ.ที่เป็นต้นสังกัดของตำรวจที่เขาแอบอ้างเลยหรืออาจจะให้เบอร์โทรสภ.อื่นเพราะฉะนั้นวิธีการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็เข้าไปในเบอร์ ดับเบิลยู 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 ไทยโพลิส ดอท เน็ต นะครับแล้วก็ขีด slash ด้านหลังนะครับก็จะสามารถที่จะเข้าตรวจสอบได้ว่าชื่อนามสกุลยศเนี่ยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหรือเปล่าแต่ถ้าหากว่าเป็นการอ้างชื่อตำรวจที่อาจจะเป็นชั้นสัญญาบัตรเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าพิมพ์เข้าไปใน Google ถ้าหากว่าคดีอย่างถ้าเป็นพนักงานสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ฝ่ายสืบสวนที่เคยจับคดีที่เป็นข่าวก็จะขึ้นข้อมูลเลยว่ามีตัวตนจริงไหม
อืม
นะครับก็จะเป็นช่องทางในการตรวจสอบอีกช่องทางหนึ่ง
ขอเสริมนิดนึงนะครับ
ครับผม
สำหรับบางท่านพี่น้องประชาชนบางคนเนี่ยอาจจะเข้าถึงระบบเทคโนโลยีไม่ไม่ทันนะฮะ
ครับ
วิธีการชัวร์ๆเลยง่ายๆนะครับก็โรงพักใกล้บ้านท่านอย่างใครที่อยู่ในเขตของเมืองบุรีรัมย์อย่างเงี้ยก็เข้ามาหาผมได้นี่เป็นวิธีการที่ชัวร์ที่สุดซึ่งพวกผมก็จะตรวจสอบอย่างชัดเจนเลยว่าเป็นตำรวจหรือไม่ตำรวจ
ครับ อืม
นะครับสามารถโทรตรวจสอบโทรถามกันเลยก็ได้นะครับท่านอย่าไปรีบโอนเงินเพราะว่ามิจฉาชีพพวกนี้เนี่ยเขามีวิธีการพลิกแพลงไปเรื่อยวันนี้เราป้องกันแบบนี้เขาก็หาวิธีการอื่นชัวร์ที่สุดนะครับใกล้บ้านท่านท่านอย่าไปกลัวนะครับเข้าไปเลยนะครับอย่างใกล้ใกล้ผมเนี่ยใกล้สภ.เมืองนะครับก็เข้ามาหาผมยินดีนะครับที่จะตรวจสอบให้ดีกว่าที่จะเกิดความเสียหายในภายหลังนะครับ
ไหนๆก็ได้มีโอกาสได้ลงคลิปและเป็นเพจของพี่โกบอยนะผู้ติดตามเยอะก็เลยอยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ ครับ
ไม่ว่าใครจะโทรมา
อืม
ช่องทางใดก็ตามโทรมาวิธีการใดก็ตามแต่ถ้าผลสุดท้ายของคนที่โทรมาปลายสายที่คุยกับเราไม่ว่าจะทางไลน์ทางเบอร์โทรนะครับทาง Facebook ทางไหนก็ตามถ้าผลสุดท้ายมายุ่งเงินในบัญชีเรา
อืม
ที่เราจะต้องเงินจะต้องกระเด็นออกจากตัวเราแม้แต่บาทเดียว
อืม
ท่านจงเชื่อไว้ก่อนว่าโอกาสจะเป็นมิจฉาชีพสูงถึง เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ชัดเจนนะฮะวันนี้ก็โหคือเอาตรงๆเลยเจตนาของการของผมและก็ของท่านผู้กองและของน้องเอ็ม
ครับ ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้มีการที่จะไปไม่ดีกับท่านผู้กองนะครับก็
ครับ เขาเรียกว่าเจตนาดีต้องการที่จะเตือนภัยประชาชนเหมือนกัน
ใช่แค่นั้นเอง
เขาเรียกว่ามี เจตนารมณ์มีความต้องการที่จะเตือนภัยให้ประชาชนรับรู้ข่าวสารเนี่ยเหมือนกัน
ครับ เหมือนกัน
อุดมการณ์ทางเดียวกัน
อุดมการณ์เดียวกัน
อ่าครับอุดมการณ์เดียวกัน
ก็อย่างนี้ยังไงแล้วท่านอภัยผมนะ
ขออภัยครับอภัย
ขออนุญาตจับมือลูกชาย
ครับ
ช่องของท่านเนี่ยคือใน TikTok เนี่ยเป็นการให้ความรู้กับประชาชน
ครับ
นะของผู้กองโข่งชื่อชื่อ TikTok ชื่ออะไรยังไงครับผม
ครับชื่อช่องทาง TikTok ของผมนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าแอดหาง่ายๆเลยนะครับหมวดโข่งนะครับพิมพ์เข้าไปแค่หมวดโข่งเนี่ยก็จะขึ้นเลย
ครับ
นะครับใน TikTok นะครับถ้า ใน Facebook เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำเป็นกิจจาลักษณะเรื่องของ Facebook
ครับ
นะครับก็จะมีช่องทางเดียวก็คือในช่องทางของ TikTok ที่ให้ความรู้
TikTok อ่า
นะครับแล้วก็เตือนภัยประชาชนแล้วก็กฎหมายที่ประชาชนควรรู้เอาไว้
ครับ
นะครับไม่เสียหายนะครับ
อ่ะก็ไปฝากติดตามด้วยนะครับท่านรองครับมีช่อง
ครับผม
TikTok อะไรกับเขาบ้างไหมครับ
ไม่มีครับเดี๋ยวก็จะติดไปกับหมวดโข่งนี่แหละครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากขอบคุณจริงๆแล้วก็วันนี้วันนี้ผมรู้สึกโล่งแล้วรู้สึกขอบคุณ
ครับผม ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เป็นห่วงแล้วก็เขาสนับสนุนให้ผมมาที่นี่ด้วยซ้ำนะครับเพื่อมามาคุยมาปรับความเข้าใจกันมาทำความเข้าใจกันวันนี้KoBoyKrushนะครับแล้วก็ท่านพันตำรวจโทพานุวัฒน์มากมูลนะฮะรองผู้กำกับสืบสวนสภอบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ร้อยตำรวจเอกพรชัยบำรุงศิลป์ตัวจริงๆนะ
ครับ ครับผม
นะครับเป็นรองสารวัตรสอบสวนสภ.บุรีรัมย์ที่ให้เกียรติมาแล้วก็เปิดโอกาสให้ผมมาขอขมามาขอโทษแล้วก็เรามาชี้แจงกันทำคลิปชี้แจงกัน
ครับผม
และที่สำคัญที่สุดนะครับขอบคุณผู้กำกับด้วยผู้กำกับชื่ออะไรนะครับที่นี่
พันตำรวจเอกสิริวัฒน์สมกิจสิรินะครับผู้กำกับสภ.เมืองบุรีรัมย์ครับ
ครับขอบคุณ ขอบคุณท่านผู้กำกับด้วยนะครับวันนี้KoBoyKrushลาไปก่อนนะครับคลิปนี้รู้สึก happy แล้วก็รู้สึกสบายใจสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ท่านรองขอบคุณครับท่านผู้กองสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ